ตลาดพี่ญาคนรุมค่ะ
เอาเพื่อไปถึงอะไรเนี่ย
ฮะ
อะไรนั่นน่ะ
โอเคค่ะยี่สิบไม้เบอเริ่มเลยแม่ ไม้เบอเริ่มชิมก่อนนะคะ เมื่อกี้ชิมหมูกรอบนะคะ กะหรี่ปั๊บนะคะชิ้นละสิบบาทค่ะหมูย่างไม้ละห้าบาท เมื่อกี้รีบซื้อรีบซื้อหนังไก่ทอดมาก่อนกลัวหมดใช่ป่ะ ขนมเปียกปูนสิบห้าบาทเนี่ย น้ำลำไยอ่ะน้ำลำไยนี้แก้วละยี่สิบอ่ะ ดูทุเรียนดูทุเรียน เฮ้ยหมอนทองโลละร้อยหกสิบเมื่อกี้
ไม่ ร้อยยี่สิบเก้าบาท
อ๋อ
เออ
ปลาทู แพ็คสี่สิบนี่ก็ตัวใหญ่แล้วนั่นน่ะ ห้าห้าสิบ คากิ เอาสามขาร้อย ผัดไทยก็น่ากินไทยสองกล่องค่ะเอาธรรมดา ตอนนี้นะตอนนี้ยังไม่เยอะตอนนี้ยังไม่เยอะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดินเดินวนสักสองรอบก่อนแป๊บนึงมะม่วง ร้านพี่ญาคนรุม ขนมกล่องขนมถังต่างๆอันนี้โซนปูอัดอบกรอบพวกหมูหมูสวรรค์หมูเส้น หมูหวาน ปลาหวาน
เนี่ยป้า
นี่เหรอที่ที่แม่จะเอาอะเหรอ กินปลาหมึกกับปลาเกล็ดขาว ส่วนน้ำพริกต่างๆหยิบตาแดงค่ะ ก็อยากได้ปลาร้าสับด้วย
เอาปลาตาแดงเฉย
อันนี้ตาแดงเฉยๆอ่ะอืม
สรุปเอาตาแดงกุ้งหรือตาแดงเฉยๆตาแดงเฉยๆดีกว่ามั้ง
ก็ไปทั้งสองอย่างอ่ะอืม อยากได้ปลาร้าสับแบบสุกอ่ะโอ
เยอะเล้ย
โซนน้ำพริก
นี่ปลาร้าผัดแบบผัด
เมื่อกี้ที่ผ่านมาโซนเปียกๆอันนี้โซนแบบว่าพวกของกรอบแล้วมาทำน้ำพริกอ่ะ
เห็ดหอม
อันนี้เห็ดหอม กุ้งเสียบอืม ก็นู่นไงนู่นไงที่เขาตักขายเป็น
เป็นโล
เป็นโลอ่ะเดี๋ยวไปดูซิส่วนตรงนี้ก็โซนขนมค่ะ น้ำพริก ราคา อืมแบบเปียกแบบแห้งแบบแห้งเปียก อืมพอแล้ว ตอนนี้ละโซนน้ำพริกน้ำพริกที่เขาตักเป็นเป็นกิโลกิโลหรือครึ่งกิโลอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบกระปุกไปแล้วกัน น้ำพริกเยอะมาก ข้าวตังนะคะ คือโซนสาหร่าย ถ้าเป็นห่อๆแบบนี้สิบห้าบาทแบบนี้คือสิบบาท คากิสามขาร้อยแล้วก็ข้าวขาหมูยี่สิบนะคะ ขาหมูเมื่อกี้ ตัวนี้ขนมสาลี่ซื้อ สีขาวก็คือเนื้อ น้ำมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็สีม่วงก็คือเผือกค่ะเค้กสุดติ่งนะคะ
มีสายลุ้งมีสายลุ้งด้วยไหม
อ่าแล้วเรนโบว์น้องเอาใส่ลุงไหมคะ อืมอันนี้ขนมเขาเรียกขนมอะไรไม่รู้เราเรียกขนมก้นหอย <laughs> กินขนมตาลเปล่า อ๋อแต่เขายังนึ่งไม่เสร็จเลย แต่ละร้านขายดีนะคะขายดีมากโอ้เค้กอันนี้น่ากิน ดูผลประกอบการดิ เอาแตนร้านพี่ญาคนรุม อึบอึบ นี่นะคะ มีอันไหนมั่งอะที่จะเอาเข้าไปกินข้างหน้า
นี่เอาเกี๊ยวมาแล้วป้า
หรอ โอเค คุณแมวถือให้ดู กินคนเดียว
เออ
อ่า หอบเลย